มาต่อที่ช่วงเปิดอกครับ วันนี้จูนพาไปดูงานเปิดตัวรถกระบะสุดแกร่งนะครับ Chevrolet Colorado ตัวใหม่นะครับที่ไบเทคบางนากันเลยทีเดียว ไปดูกันนะครับว่า Chevrolet คันนี้นะครับจะปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกไปมากแค่ไหน และเพิ่มเติมเทคโนโลยีอะไรเข้าไปบ้าง ติดตามได้เลยครับในช่วงเปิดอก
ช่วงเปิดอก
สวัสดีค่ะ วันนี้จูนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์ประชุมไบเทคบางนา กับงานเปิดตัวรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดสายพันธุ์แกร่งสไตล์อเมริกันของ Chevrolet Colorado โฉมใหม่ โดยการปรับเปลี่ยนครั้งนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่ามีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางใดบ้าง คุณอุณาและคุณวันชนะ ผู้บริหารของบริษัท Chevrolet Sales ประเทศไทยจำกัดจะมาบอกกับเราค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอุณา สวัสดีค่ะคุณวันชนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้กับการเปิดตัว
จูน
Chevrolet Colorado โฉมใหม่
ค่ะ ก็วันนี้นะคะที่เราเปิดตัวนะคะ Chevrolet Colorado โฉมใหม่นะคะ
ค่ะ
ก็ได้รับการตอบรับจากสื่อมวลชนเป็นอย่างดีนะคะ
อืม
แล้วก็ทางในส่วนของผู้จัดจำหน่ายด้วยนะคะ แล้วก็เรามีการเชิญ
ค่ะ
car club ด้วยค่ะ ก็ได้ feedback เป็นอย่างดีมากเลยค่ะวันนี้ค่ะ
อืมค่ะ แล้วในส่วนของ Chevrolet Colorado นี่มีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเหรอคะ
สำหรับรถตัวนี้เนี่ยนะคะก็คือจะเป็นรถกระบะรุ่นใหม่ของเรานะคะหน้าตาเนี่ยใหม่แน่นอนหน้าตาใหม่แรงบันดาลใจของเราได้จากไหนก็คือรถของเราเนี่ยแน่นอนเราเป็นรถอเมริกันนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ก็คือกระบะพันธุ์แท้สายพันธุ์อเมริกัน
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก North America นะคะก็คือบริษัทแม่ของเราอยู่ที่นั่นนะคะ
อืม
แล้วเราก็ทำรถกระบะมาเนี่ยเกือบ100
ค่ะ
ปีแล้วใช่ไหมคะคุณวันชนะ
อืมเป็นเรียกว่าตำนาน
ใช่ครับ
เป็นตำนานเลยนะคะ
เลย ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความแข็งแกร่งความบึกบึนนะคะ ตรงนี้มาเต็มที่แน่นอน
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยถ้าจะเห็นชัดเจนชัดๆเลยก็คือในส่วนหน้า ส่วนหน้านี่กระจังหน้าของเราก็ใหม่ในส่วนของไฟนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องกันชน ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าใหม่มากเลย แล้วก็จะมีสีตอนนี้ที่ทุกคนพูดถึงกันเยอะก็คือ
ปรี๊ดมาก <laughs>
Pumi Over Red ใช่ไหมคะคุณอัญชนะ
ถูกครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเป็นสีที่ทุกคนเห็นแล้วบอกโอ้โหขับมาเนี่ยเห็นภายใน 500 เมตรได้มั้ง เพราะว่าสีเนี่ยรับรองว่าสะกดทุกสายตาบนท้องถนนนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกนั้นเนี่ยในส่วนของภายในเนี่ยเราก็มีการตกแต่งใหม่ให้หรูหรามากขึ้นนะคะเพราะจริงๆแล้วเรามองว่าคนที่ซื้อรถเราเนี่ยไม่ใช่จะมองเรื่องสมรรถนะอย่างเดียว
อืม
แต่จะมองในส่วนของดีไซน์ที่สวยงามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็นั่งสบายนะคะ ถ้าไงเดี๋ยวให้คุณวันชนะเล่าให้ฟังว่าตรงนี้จะนั่งสบายได้ยังไง
<laughs> ครับจริงๆเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่เราเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เนี่ยเราเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ขนาด
ค่ะ
2.5 ลิตร
อืม
เทอร์โบแปรผันนะครับเครื่องยนต์ตัวใหม่ของเราเนี่ยสามารถทำกำลังได้สูงสุดถึง 180 แรงม้าและมีแรงบิดถึง
ค่ะ
440 นิวตันเมตรนะครับ
อื ม
แรงบิดขนาดนี้เหลือเฟือครับกับการใช้งานทุกรูปแบบเลยนะครับ
ขึ้นเขาลงห้วยนี่ได้หมดเลย
ได้เลยครับสบายครับไหนๆเราเปลี่ยนเครื่องยนต์แล้วเนี่ยเราก็ทำยางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์ใหม่นะครับ
อืม
ระมัดระวังในเรื่องของการออกแบบแล้วก็ทำให้
ค่ะ
ยางพวกนี้ดูดซับแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์สู่ตัวถังได้มากขึ้น รวมถึงยางตามตัวถังต่างๆนี้ก็เปลี่ยนเป็นชนิดใหม่นะครับไม่ว่าแรงสั่นสะเทือนจากช่วงล่างนะครับขึ้นมาที่แชสซี
อืม
จะถูกยางที่รองตัวถังพวกนี้ดูดซับไว้นะครับทำให้แรงสั่นสะเทือนพวกนี้มาไม่ถึงห้องโดยสารนะครับ
อืม
การปรับปรุงเรื่องเสียงของลมนะครับเวลาเราขับรถเร็วๆขับรถตาม
ค่ะ ปกติเสียงจะอื้อเข้ามาข้างใน
ออกต่างจังหวัดครับจะมีเสียงลมเข้าเยอะ
ค่ะ
เราระมัดระวังในเรื่องของการออกแบบตรงนี้เยอะนะครับ
อืม
กระจกหน้ากระจกข้างทุกซีลรอยต่อทั้งหลายเนี่ยเรามีการปรับปรุงใหม่หมดเลยนะครับ
ค่ะ
รวมถึงกระจกประตูหน้าเองเนี่ยเราเปลี่ยนให้กระจกหนาขึ้นนะครับเพื่อช่วยทำให้ป้องกันเสียงจากข้างนอกเนี่ยเข้ามารบกวนในห้องโดยสารนะครับพอเราขึ้นไปนั่งขับแล้วเนี่ยจะรู้สึกอย่างเห็นได้ชัดเลยครับว่ารถเนี่ยมันเงียบขึ้นจริงๆนะครับ
อื
ค่ะ
เป็นผลพวงมาจากทั้งเครื่องยนต์ที่เงียบขึ้นสมรรถนะดีขึ้นนะครับแล้วก็การออกแบบการปรับปรุงเรื่องของซีลยางต่างๆทั้งหมดเลยนะครับ
ม ค่ะ อืมได้ฟังแล้วรู้สึกว่าอยากเข้าไปนั่งจังเลยอะ
ครับครับ
ใช่
<laughs> ค่ะแล้วในเรื่องของเทคโนโลยีคะเห็นว่ามีการสตาร์ตจากกุญแจด้วยยังไง
ค่ะ จ้ะใช่ Remote Start นะคะตรงนี้เนี่ยเป็นที่น่าภาคภูมิใจเพราะว่า
อา
ใช่
เป็นคันแรกของ segment นี้และรถกระบะก็คือ
อืมค่ะ
ไม่มีคันอื่นมาก่อนนะคะของเราจะเป็นคันแรกเลยแล้วก็สำหรับบ้านเราร้อนๆนี่นะคะนั่งอยู่ในบ้านถ้าร้อนนี่ก็ติดเครื่องรอไว้ได้เลยเปิดแอร์รอได้
ใช่ใช่ครับ
อืมสะดวก
เลยค่ะ
ครับ
มากๆเลย
ครับ
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็อีกอันนึงตอนนี้เนี่ยเวลาพูดถึงขับรถเนี่ยทุกคนก็มีการติดต่อสื่อสารใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
All New Colorado เนี่ยก็สามารถรองรับในส่วนของ Apple CarPlay ได้นะคะแล้วก็
อืม
Siri Eye Free แล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาขับรถไปเนี่ยไม่ต้องละสายตาจากพวงมาลัยเลยก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลยค่ะ
โอ้โฮ ค่ะ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้อีกเท่าตัวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้สำหรับ Chevrolet Colorado นี่เป้าหมายนี่กลุ่มลูกค้านี่คือคนใครบ้างคะ
ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของ Colorado ใหม่ของเราเนี่ยจริงๆแล้ว Target Group ของเราก็มีทั้ง2ส่วนนะคะสำหรับคนที่มองหาเฉพาะในส่วนของศักยภาพการใช้งานเป็นหลักตรงนั้นเราก็มีสามารถตอบโจทย์ได้นะคะ
อืม ค่ะ อืม
อีกอันนึงก็คือในส่วนของ High Country ที่เรามอง Target Group เป็นคนในเมืองนะคะแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่ต้องการที่วันธรรมดาทำงานแต่ว่าที่จะออกไปบุกป่าลุยโคลนอะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรถเราทั้งสวยนะคะดีไซน์ดีแล้วก็สมรรถนะเนี่ยสุดยอดนะคะตรงนี้อีกอันนึงจริงๆแล้วเนี่ยที่ขับรถกระบะอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆเลยเพราะว่าก่อนที่จะเอารถไปขายให้ผู้บริโภคเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่ารถเรามีดีอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ อืม <chuckles> อาต้องลองเองด้วย
อืม
ถามว่าทุกคนบอกว่าเอ๊ะผู้หญิงขับรถกระบะไหวเหรอคันใหญ่เหรอพี่บอกว่าไม่จริงเลยพี่ลองแล้ว
<chuckles> อื
พวงมาลัยนี่เบามากนะคะ
ม
ใช่ครับ
สามารถที่จะ control ได้นะคะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยบอกว่าคันยาวแล้วจะถอยรถยังไงอะไรแบบไหน
อาใช่
มีกล้องมองหลังนะคะข้างหน้าก็ไม่ต้องไปกลัว
อื ม
มีเซ็นเซอร์
ชนชาวบ้านมีเซ็นเซอร์อีกพี่วันชนะบอกอูน่าขับได้อูน่าไม่ต้องห่วง
ครับ ครับมีเซ็นเซอร์หมดครับด้านหน้าด้านหลังนะครับเราจอดรถเรามีกล้องมองหลังแล้วเรามองเห็นจากด้านหลังนะครับเราขยับขึ้นด้านหน้าแล้วมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยรู้เตือนว่าระยะเหลือแค่ไหนขยับรถอีกเท่าไหร่นะครับ
อืม ค่ะ อื้อฮือค่ะ
ค่ะ
พวงมาลัยเราใช้พวงมาลัยไฟฟ้านะครับสุภาพสตรีขึ้นไปขับสบายครับไม่หนักเหมือน
อืม
ไม่หนัก
รถกระบะในความ
นี่
ปกติใช
คิดเก่าๆแล้วครับ
่
confirm จริงๆค่ะ
โอเคสุดท้ายนี้ทั้งสองท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะ
ค่ะก็ฝาก All New Colorado ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าสมมติสนใจต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมให้เราส่งไปให้นะคะแล้วก็มา register ที่ Facebook ของเรานะคะ Chevrolet Thailand เดี๋ยวเราส่งข้อมูลไปให้แล้วก็ ขอให้แบบว่าช่วยกันมาสนับสนุน Chevrolet ด้วยนะคะ เราตั้งใจทำงานเต็มที่ แล้วก็พี่วิวันชนะก็ตั้งใจทำงานเพื่อที่ว่าให้รถได้ดีที่สุดสำหรับผู้บริโภคชาวไทยค่ะ
ค่ะคุณวันชนะมีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ครับรถกระบะของเราเนี่ยนอกจากดูแข็งแกร่งนะครับยังแฝงไปด้วยความปราณีตนะครับแล้วอย่างที่บอกอุปกรณ์เทคโนโลยีสมัยใหม่เราจัดเต็มนะครับเรื่องความปลอดภัยอุปกรณ์ช่วยในการขับขี่ทำให้รถคันนี้ขับง่ายนะครับแล้วก็ขับแล้วมีความสุขนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็ขอเชิญชมติดต่อเรานะครับแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะเริ่มส่งมอบรถให้ตามตัวแทนจำหน่ายของเราแล้วก็เชิญทดลองขับได้นะครับ
ค่ะ
เท่าที่ฟังดูนี่ Chevrolet Colorado นี่น่าใช้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูทรงแล้วว่าจะเหมาะกับทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ค่ะ
แล้วก็ครอบครัวอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
ในวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ สวัสดี
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่
ครับ
ค่ะ
ะ
เห็นแว็บแรกนี่ก็เรียกได้ว่าโดนใจเลยนะครับ ทั้งรูปร่างหน้าตานะครับ รูปทรงรวมถึงสี แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ ที่เขาเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ โดยเฉพาะไอ้กุญแจรีโมทนี่ผมชอบมากๆเลยนะครับ แถมยังมีระบบที่รองรับคนขับที่เป็นผู้หญิงด้วย เรียกได้ว่าเราเทใจให้เต็มร้อยไปเลยฮะ